สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ พี่น้องครับ คันเฮาฝึกหัดตัดผมนี่ผมว่า การใส่เครื่องมือนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ คือให้รู้จักใส่เครื่องมือ ให้มีความเคยชินให้มันถนัดกับเครื่องมือนะครับพี่น้องนะครับ นั่นละ อันดับแรกที่เฮามา เริ่ม เรียนรู้เรื่องตัดผมนี่ผมว่า เราต้องจับเครื่องมือให้เก่งก่อนรู้จักเครื่องมือแล้วก็จับเครื่องมือให้ถนัด ให้รู้วิธีการจับ เราจะค่อยมาฝึก การใส่กรรไกร การใส่มีดโกนการใส่ปัตตะเลี่ยน และการใส่หวี และ การใส่หวีให้สัมพันธ์กันกับปัตตะเลี่ยนนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ คือ หวีไปจังได ปัตตะเลี่ยนก็ไปนำ คือว่าให้สัมพันธ์กันกับปัตตะเลี่ยนครับพี่น้องนะมันจังสิชินมันจังสิ ชำนาญครับพี่น้องเนาะนั่นละแต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็มาจากการฝึกฝนนะพี่น้องให้รู้จักเครื่องมือให้ฝึกฝนให้ได้นะพี่น้อง ฝึกฝนเครื่องมือ คันเฮาบ่ทันรู้จักเครื่องมือเฮาก็บ่สามารถสิเฮ็ดงานไปได้นะพี่น้อง ผมว่า เฮาต้องฝึกฝนการใส่เครื่องมือให้มัน ถนัดนะครับให้มันถนัด ก่อนนะครับ ครับวันนี้ก็มาพบปะกันคุยกันนะครับ เรื่องการใส่เครื่องมือต่างๆนะครับ ใส่เครื่องมือ เกี่ยวกับ เครื่องมือตัดผมนะครับ เราต้องรู้จักใส่นะครับอันดับแรกรู้จักเครื่องมือก่อนครับ อันดับแรกก็รู้จักเครื่องมือก่อน ว่าอุปกรณ์ในการใส่ตัดผม มีหยังแน่นะครับเราสมควรรู้ไว้นะครับ มัน อุปกรณ์ก็คืออันดับแรกก็ ที่สมควรที่รู้จักต้องเป็นปัตตะเลี่ยนนะครับปัตตะเลี่ยนอันดับแรกเลยต้องรู้จักการจับปัตตะเลี่ยนก่อนนะครับ ครับ ต้องรู้จัก การจับปัตตะเลี่ยนนะครับอันดับแรกนะครับพี่น้อง แล้วก็ การจับปัตตะเลี่ยนก็มีความมีง่ายนะครับที่ผมเคยบอกในคลิปนะพี่น้องไปหาเบิ่งในคลิปเลยครับ การจับปัตตะเลี่ยนและก็ อีก ก็คือ การจับหวีนะครับ การจับหวีก็เป็น สิ่งสำคัญนะครับต้องจับให้เก่งจับให้ถนัดนะครับ จับถูกต้อง ตอนที่เราฝึกใหม่ๆเราก็จับตาม หลักการที่ครู อาจารย์เขาบอกแนะนำมานะครับจับแบบนั้น แล้วเราจึงค่อยพลิกแพลงนะครับพลิกแพลงเอาตามถนัดเจ้าของนะครับ พลิกแพลงเอาตามถนัดเจ้าของนะครับพี่น้อง พลิกแพลงตามถนัดเจ้าของแล้วก็ วันนี้เราจึงค่อยมา ฝึกให้มันสัมพันธ์กันกับ คือหวีนี่ให้สัมพันธ์กันกับ ปัตตะเลียนนะครับ เข้าใจแล้ว ให้มันสัมพันธ์กับปัตตะเลียน โดยการ หัดจับ ปัตตะเลียนพร้อมกันกับจับหวีนะครับ โดยวิธีการ เราก็เอา หาหุ่นแนวฝึกนะครับมาฝึกหัดนะครับพี่น้อง มาฟัดมาฝึกในการใส่นะครับ คือคือสมมติว่า นี่จังซี่เนี่ย เราก็ต้องนี่ มันก็ต้องหัดเดินหวีหัดใส่หวีหน่อยหวีใหญ่สินะให้มันชำนาญการจับให้ถูกต้องนะครับ พลิกแพลงมาให้มันถนัดชิดกับเจ้าของนำนะครับนี่แหละ วันนี้มาคุยกัน ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆว่างๆนะครับ นะครับคุยกันไปเรื่อยๆ ว่าการใส่เครื่องมือครับการฝึกหัด นะครับ ทีนี้คันเฮา ฮู้จับแล้วเราก็เริ่มลงมือฝึกนะครับ ลงมือฝึกว่าฝึกแบบใดนะครับ โอ้ย ฝึกแบบใดจังที่ เฮ็ดให้เฮาชินชำนาญมานะครับ ครับครับ
เห็นหวางพอดีเลยแวะเลยแวะเอาสมไปส่งซิสเตอร์มันหันเนี่ย
ก็มี
เอาสมตอน
ท่าน ผู้ชมนะครับเข้ามาไอ้ท่าน
สมตอน
ลูกค้านะครับเข้ามาครับ
ลูกค้า วี ไอ พี มาแล้วอ่ะสัน
เฮ็ดวิธี
ฮะ
เฮ็ดวิธีในการฝึกหัดนะครับวิธีการฝึกหัดให้
ให้น้ำเป็นหยังเดียวนี่
เฮ็ดคลิปอยู่ครับ
ลมช่วยนี่บ่เพจลมช่วยนี่บ่ ลมช่วยสอง ฝากติดตามเพจลมโชยสองมือฝาก เรามีมือปราบเรามีมือปราบ
นี่เขาใส่หวีนะครับนี่ใส่หวี ใส่แบบนี้นะครับมัน เดินหวีนี่คือการนี่สมมติว่าเป็นหัวคนนะครับ นี่เป็นหัวคนนะครับเขาก็หัดสีครับ นี่คือการฝึกนะครับ แบบนี้ เป็นอย่างนี้เพราะมันสิติงได้แบบลักษณะนี้ครับนี่นะครับนี่คือการฝึกฝึกอยู่บ้านนะครับฝึกด้วยเฮาบ่มีหัวหุ่นนะครับฝึกแบบนี้นะครับนี่คือการฝึก ฝึกไปเรื่อยครับเพื่อนๆนะครับฝึกไปเรื่อยครับแบบนี้นะครับ นะครับฝึกไปเรื่อยครับแบบนี้ การใส่หวีนะครับให้แนบ ใส่กับขวดน้ำนี้เลยครับนี่นะครับ นะครับพอติ้งติ้งการที่เคลื่อนกับซ้ำลักษณะหัวคนนะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับนี่ครับมือเบ้า คอเฮ็ดเอานะครับพี่น้องตัวนี้นะครับ เฮ็ดไปเรื่อยนะครับตัดแบบนี้นะครับ หวี ปัตตะเลียนต้องตามหวีนะครับ นี่ละวิธีการนะครับ ลองเอาไป เฮ็ดฝึกเบิ่งได้ครับพี่น้องเด้อฝึกเบิ่ง <laughs> พอดีลูกค้าเรานั่งขาครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อนจะข้าว นะครับเดี๋ยวขอเวลาสักเล็กน้อยนะครับ นี่ครับคือนี่ครับลักษณะนี้เป็นหัวหุ่นนะครับครับบ่มีครับต้องเฮ็ดแบบนี้ได้ครับพี่เด้อเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแบบนี้นะครับ ครับก็เฮ็ดเรียนไปนะครับเพราะเป็นหยังเราได้เรียนรู้ว่าการจับหวีแล้วมา มามาแทกกับกับหัวนะครับนี่คือลักษณะนี้หัวนะครับ นะครับนี่แหละครับนี่ เราสามารถกดหวีให้โค้งให้งอได้นะครับนี่นะครับงางออกนะครับ นี่ครับง่ายๆครับง่ายๆการฝึกนี่คือการฝึกใส่หวีหน่อยให้สัมพันธ์กันกับ หัวลักษณะหัวหุ่นนะครับ คือหัวคนไหนนี่ครับนะนะแบบนี้ครับ ฝึกไปเลยครับ มันสิได้สัมพันธ์กันนะการจับใส่หวีหน่อยนะครับ ครับก็แค่นี้นะครับเนาะก็มีลูกค้ามารอ รับบริการนะครับแค่นี้แหละให้ได้เบิ่งพอคร่าวๆพอประมาณนะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มารับชมนะครับขอบคุณหลายๆครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ